สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปทำงานร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ อากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรากำลังเดินทางไปนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ อยู่ไม่ไกลกันมากนัก เราให้คุณพระเอกไปส่งเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐวอชิงตันค่ะ อยู่ทางตอนเหนือตะวันตกของอเมริกา เราทำงานร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะคะว่าอาทิตย์นี้เราสามารถเก็บภาพอะไรได้บ้าง แล้วเราจะมีเรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรกันบ้างในการทำงานนะคะ เรามาจอดหลังร้านแล้วค่ะ ถึงแล้ว เราเริ่มงานด้วยเช้าของวันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เราเริ่มงาน เก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็จะไปจบงานในเวลา สองทุ่มในทุกวันค่ะเพื่อนๆ งานในครัวนี่เป็นอะไรที่บิวซี่มากนะคะ ยุ่งมาก แทบจะหาเวลาเก็บภาพหรือว่ากินข้าว ดื่มกาแฟนี่ก็ยากมากเลยนะคะ แต่ก็สู้ๆค่ะ เริ่มต้นงานนี่เราก็จะเช็คของกันก่อนนะคะว่าอะไรที่มันขาดเราก็ไปหามาลวกมาต้มค่ะ ตอนนี้เราเตรียมของก่อนนะคะ เราลวกผักบรอกโคลีกะหล่ำปีแล้วก็แครอทในส่วนที่จะต้องใช้ในทุกออเดอร์บ่อยๆค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ทุกเช้าไปนะคะ ผัดขี้เมาเนื้อค่ะ เป็นเมนูยอดฮิต ฝรั่งชอบมากเหมือนกันนะคะ ไก่ส้ม orange chicken ค่ะ เรายืนประจำการอยู่ตรงนี้ ส่วนมากเราก็จะยืนทำการผัดต่างๆนะคะ มีหลายเมนูมาก แล้วถ้าเป็นแกงอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นพี่เล็ก แต่ว่าถ้าเขาไม่ว่างเราก็จะต้องรีบไปเอา แล้วก็ช่วยกันค่ะ เพื่อให้ออเดอร์ออกไวที่สุดนะคะ เราจบงานตอนสองทุ่มค่ะเพื่อนๆ กว่าจะกลับถึงบ้านนี่ก็แค่สองทุ่มนิดๆเองนะคะ ไม่เกินสิบห้านาที เราใช้เวลาขับรถห้านาทีอย่างที่บอก แต่วันนี้มันอิดโรยมาก เหนื่อยมากค่ะ วันนี้บิวซี่มากๆ ถ้าวันไหนบิวซี่เราก็จะอยู่ในสภาพนี้ บางครั้งนี่แทบจะก้าวขาไม่ออกเลยนะคะ กลับถึงบ้านนี่อยากนอนล้มตัวลงนอนเลยค่ะ ยังไงก็ต้องสู้ๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ เหนื่อยมาก บ๊ายบาย เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน ก็เป็นการทำงานในหนึ่งอาทิตย์ของเรานั่นแหละค่ะ อะไรที่เราเก็บภาพได้เราก็จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมนะคะ การทำงานอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของสอง แม่ครัวที่เขาอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้คือ สามสิบเอ็ด มกราคม เขาจะกลับเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะอยู่แค่เราหนึ่งคน แล้วก็พี่คนลาว แล้วก็คนที่มาใหม่อีกหนึ่งคนนะคะ เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นอีกสองคนยังผัดไม่ได้ หน้าที่หลักของเราคือจะเป็นคนผัด คอยดูซิว่าการที่สองคนแม่ครัวใหญ่ไม่อยู่นี่จะเกิดอะไรขึ้นค่ะเพื่อนๆที่เรามาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานถ้าอยู่ครบกันนะคะ ผู้หญิงห้าคนนี่คือแทบจะหาเวลาว่างไม่ได้เลยค่ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่นี่เยอะแยะมาก ออเดอร์มันเยอะไงคะ แล้วคอยดูว่าอีกสองคนแม่ครัวใหญ่ที่เขาทำงานเก่งแล้วก็อยู่มาที่นี่ตั้งแต่ร้านเปิดเขากลับเมืองไทยไปเดือนครึ่งนะคะ สามคนของเราจะอยู่กันได้ไหม ก็ลุ้นเอาค่ะ บางอย่างเราก็ต้องศึกษาไปในตัวบางอย่างเป็นน้ำซอสเป็นทุกอย่างเราทำน้ำซอสน้ำจิ้มน้ำอะไรเองหมดเลยนะคะ มันก็เลยจะเป็นอะไรที่งานยากค่ะ งานใหญ่ แล้วก็พี่สองคนก็ก็ยังไม่คล่องเขาเพิ่งจะมานะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ช่วยเราผัดได้เลยค่ะ เราต้องไปรับชมกันค่ะ เราจะดูว่า งานใหญ่แบบนี้มันจะออกมาแบบไหนนะคะ เพื่อนๆ เอากำลังใจให้ส่งมาให้กันด้วยนะคะ พี่สองคนที่ช่วยเราได้นะคะ เขาก็สามารถทำ appetizer ได้อาหารกินเล่นอาหารก่อนอาหารหลักได้นะคะ แต่ว่าบิลทุกอย่างนี่เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องบอกแล้วก็สอนเขา อีกอย่างหนึ่งพี่สองคนไม่อยู่นี่คือเราต้องวุ่นแน่ๆค่ะ พี่ผู้ชายที่เป็น owner เจ้าของร้านนะคะ เขาก็สามารถมาช่วยผัดช่วยอะไรได้ แต่บางอย่างที่ถ้าไม่มี waiter อยู่ เขาก็ต้องไปรับลูกค้ารับออเดอร์เองค่ะข้างนอก มันก็เลยคงจะเป็นอะไรที่ยุ่งวุ่นวายใน สี่สิบห้า วันที่พี่สองคนเขาไม่อยู่ค่ะ งานหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ รอดูว่าเราจะได้หยุดหรือเปล่า เพราะวันใดที่เราหยุดเป็นวันหยุดของเราในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ ใครจะมาผัดล่ะคะ owner ผัดคนเดียวคงไม่ไหวแน่ๆ เมนูที่นี่เยอะมากค่ะเพื่อนๆ แทบจะยกทั้งสี่ภาคของประเทศไทยมาไว้ที่ร้านอาหารไทยแห่งนี้ที่เดียวเลยนะคะ ข้าวซอยก็มีค่ะ ยังไงเราก็คิดว่าเราจะผ่านมันไปได้ อย่างน้อยเราก็มีพี่สองคนที่เขามาช่วยนะคะ พี่ป่องที่เป็นคนลาว แล้วก็พี่แจ่มที่เป็นคนไทยที่เขาเพิ่งมาค่ะ แต่พี่ป่องบางวันเขาก็กลับสี่โมงเย็นค่ะ นอกนั้นเราตลอดเลยค่ะ จนถึงจบงานสองทุ่มกันสองคนกับพี่แจ่มนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมมาอัปเดตการทำงานในอเมริกาอีกครั้งนะคะ ร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย